เคยสงสัยไหมครับตะแคงปืนแบบนี้เขาทำกันยังไง และรับได้จากไหนมันฟรีไหมมันดียังไง หลายๆคนเคยเห็นคนอื่นเล่นเนี่ยแล้วก็สงสัยมากๆเลยใช่ไหมว่าเขาทำกันยังไงเอ้ยทำไมผมซูมแล้วมันไม่เหมือนกันหรือว่าผมต้องทำยังไงครับคือปวดหัวมากเลยก่อนหน้านี้ผมก็ไปหามาค่อนข้างจะนานเลย คือแบบแม่งทำกันยังไงวะ เดี๋ยวไปดูคำตอบในคลิปนี้กันฮะ อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเร็วบริการดี รีวิวแน่น ไม่โกงไม่โยนไม่คามุยและที่สำคัญเลยนะครับจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย 100% สนใจเติมเกมทักที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือแอด Line Junebiko ช็อปได้เลยครับโอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ การที่เราจะตะแคงปืนแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องใช้เป็นตัวเลเซอร์นะครับ แล้วก็ใครหลาย ๆ คนยังงงอยู่ว่าเลเซอร์เนี่ยมันต้องใช้ตัวไหน เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ เลเซอร์เนี่ยต้องใช้ตัวนี้นะครับ เราเข้ามาที่ปืนจากนั้นเข้าไปที่เลเซอร์ จะเป็นตัวนี้ครับ เลเซอร์ 7MW Canted Laser นะฮะ ก็จะสามารถตะแคงปืนยิงได้ แต่ว่าถ้าเราใส่เลเซอร์ตัวนี้เราจะไม่สามารถใส่ scope ได้นะฮะ มาดู quest ที่เขาให้ทำนะครับ เขาเนี่ยให้เราปลดล็อกเลเวลของปืน BAS-P นะฮะ ให้ถึงเลเวลที่ 14 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีหรือเปล่า เข้ามาเลยฮะ ถ้าใครมีเนี่ยก็สามารถเก็บเลเวลให้ถึงเลเวล 14 ได้เลยนะครับ อยู่ในหมวดหมู่ SMG นะครับปืนนี้ โอเค ผมเลเวล1ด้วยนะครับ ก็คือไม่ได้เล่นเลยนะปืนนี้ เป็นภารกิจที่ต้องบอกว่าไม่ได้ยากเลยนะครับ แค่เราเก็บเลเวลไม่ได้ยากอะไรเลย เก็บเลเวลอย่างเดียว เน้นเล่นเอาอย่างเดียวฮะ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เลเวลของ BAS-P เราถึงเลเวลที่ 14 เราก็จะได้รับทันทีเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็ออกมาดูว่าได้รับจริงหรือเปล่าเลเวล 14 แล้วเนี่ย ฟรีด้วยนะฮะ เข้ามาที่ปรับแต่งปืนที่เราจะใส่นะฮะ จะใช้เป็น AR หรือว่า SMG อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา เข้ามาดูที่เลเซอร์นะครับ 7MW Canted โอเค กดใส่ไปเลยฮะ scope ก็จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าถึงมันใส่ได้มันก็ไม่ใช้อยู่ดีฮะ เราก็ต้องใช้เป็นตัวการเล็งแบบว่าเข้า scope ด้านข้างนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันดีขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมไปได้เลเซอร์อันใหม่มานะฮะ เป็นตัวเลเซอร์ที่สามารถยิงด้านข้างให้นะ เดี๋ยวผมจะสอนว่าเราสามารถรับได้ยังไงบ้างฮะ เดี๋ยวจะมาลองครับ ผมทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะมาลองดูว่ามันใช้งานได้ดีไหม แต่ว่าปกติที่ดูคนอื่นเขาเล่นนะครับ ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าใช้มากๆเลยนะ เหมือนเป็นการเล็งผ่านไหล่นะ ผมจะเรียกว่าเล็งผ่านไหล่แล้วกันนะครับ ก็คือเราจะไม่ได้เข้า scope แล้วก็ไม่ใช่การยิงเอวแบบ 100% ด้วยนะฮะ ผมก็จะเล่นเป็นด่านคุกนะครับทุกคนแค่จะมาลองเฉยๆเพราะว่า map ใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้ลองเลยนะ ขอมาลองเป็น map นี้ก่อนดีกว่านะฮะ ขอลองดูก่อนว่ามันจะ work หรือเปล่า ก็ถ้าทุกคนได้เลเซอร์มาแล้วเนี่ยก็ใส่มาใน loadout ได้เลยนะครับ เวลา loadout มาแล้วก็ไปใช้เลย นี่โดน Striker ผม อุ๊ย มึงอีกเลยครับทุกคน เมื่อกี้ผมโดนเคมอด้วยนะครับ ตอนแรกผมเจอแล้วนะเคมอ แต่ไม่ได้เก็บมาใช้ไง เฮ้ย มีคนเกิดใหม่ครับ โอเค
Tá,
เกิดมาก็เรียบร้อยอะเพิ่งเกิดมาเมื่อกี้เลยนะครับ คนนี้ เดี๋ยวผม เอ้ย มีกล่องตรงนี้ด้วยทุกคน เพิ่งเห็นนะเนี่ย กล่องมันเด่นมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว โอเค โอ้โห เกือบไปนะ
Eu também
ถ้าไม่ได้นอนนี่จะรอดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมปั๊มกล่องก่อนแล้วกันนะ เสียงเหมือนมาจากด้านล่างป่ะครับ คนนี้เกิดใหม่หรือเปล่าคนเนี้ย แต่ว่าที่ผมได้ยิงคือทางนี้นะ เนี่ยใช่ไหม ยิงไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยว ด้านหลังผม โอเค คนเดิม อุ้ย เดี๋ยวถอยก่อนนะครับ โอ้โห ด้านหลังยิงมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมว่าเราต้องรอ loadout แล้ว มาหรือยังอะ loadout ผมว่าจะไปเก็บตัวปืนที่ผมบอกว่าจะเล่นให้ดูด้วยนะ โอเค สวยงามฮะ ได้เรียบร้อย ผมเล่นเป็นตัว เฮ้ย โอเค เป็นไง เก็บมาปุ๊บได้ใช้เลยนะทุกคน โอ้ skin มันเด่นมากๆเลย เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอน skin นี้แล้วกันนะครับ คือรอบที่แล้วเนี่ยอีกอันหนึ่งนะ มีคนยิงมาจากด้านหลังปะ เกิดใหม่บนหัวเรา เฮ้ย มีคนตอดผมมานะ ไม่น่าใช่บนหัวปะ เดี๋ยวไปดูกันนะ เนี่ย เห็นปะโอ้โห ดีจัดเลยฮะ ด้านหลังยิงมาหรือเปล่าเนี่ย ด้านบนน่ะ ผมว่าเขาชุบตัวเองแน่เลย ผมยังไม่ได้ซ้ำเลยนะตัวเมื่อกี้ เนี่ย โอ้โห ใช่ด้วย แล้วไปแล้ว เห็นปะระยะนี้ยิงได้นะ แต่ว่า damage มันจะเบานิดนึงนะ เพราะว่าผมเล่นตัว SMG ด้วย เรียบร้อย โอเค ซ้ำเลยอะ แต่ผมว่ามันดีอยู่นะ มันก็มองง่ายนะครับ เราแบบ เฮ้ย บางทีรู้สึกว่าเวลาใส่ scope เนี่ย มุมมองมันแคบไปก็ให้ใช้เป็นตัวเลเซอร์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม skill ไปด้านบนเลยแล้วกัน
Copy. Mortar strike inbound now.
ระวังโดนตัวเองด้วยนะครับ มันมีคนอยู่บนนั้นน่ะ เฮ้ย นี่ไง สวย ด้านขวาครับ ยิงฟรีได้นะตรงนี้ บอกเลยแล้วปืนผมแรงจัดๆอ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นใกล้ๆดีกว่านะครับทุกคน โอเค โห ผมว่ามันเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะ รู้สึกว่ายิงแบบนี้รู้สึกมันเท่อะ <laughs> โอเค เกิดใหม่อะ ยิงหัวไปเลยตัวนี้ เรียบร้อย เอ้ยผมว่ามัน work อยู่นะ ไปลองเล่นกันดูนะทุกคน มันก็ดีอยู่นะครับ ยิงแบบเอียงปืนแบบนี้ ขึ้นทางนี้เลยแล้วกันนะครับ เกิดใหม่หรือเปล่า
Wala niya nyo. Kanina pa ako salita ng salita, nakamute pala ako de po.
ได้อยู่ โอ เค
Rinig mo ako?
โห MK9 นี่คือเอ้ย
Ah, rinig.
อีกตัวหนึ่งโอ้โห ผมหล่น เสียดายอ่ะ ผมหล่นลงมานะ รีบไปครับ
Ano?
อย่างเจ็บเลย
May napik sa taas eh.
เอ้ยเดี๋ยว
Kanina pa hindi naman.
ยืนทำอะไร โอเค สไลด์ไม่ไปด้วยนะเมื่อกี้
Ano?
May napik sa
Ano, boss?
สไลด์ไม่ไปเกือบร่วงนะ
taas dito.
เขาไม่ยิงผมด้วย
Saan?
อ่ะเมื่อกี้เหมือนจะยืนเก็บของอยู่หรือเปล่า
Tago mo na tago. Ba't di ko makita?
Tama ko yung number 2 eh.
ตรงเพื่อนเรามีนะ
Kapag binabar ko.
ใช่ไหม เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยเพื่อนนิดนึง
Okay.
Binabar.
นะ โอ้โห สีปืนนี่คือเด่นมากเลย ผม ชอบจัดเลยอะ
Ang number 2 yun. Meron, no?
โอเค
Yung. Ay, hindi ko wala.
เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนไอ้เก็บ skin นี้ให้ นะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะมันอีกอันหนึ่งนะครับ
Sa taas number 2.
รอบที่แล้วมันจะเป็นสีเหมือนสีแดงเลือดหมูนะ
Baka nasa bag mo.
แต่ว่าอันนี้คือแดง แบบสีสดเลยอะ
Ba't hindi ko rin pabalik sa akin? Hindi pa sa
โอเค เรียบร้อย มันยิงมันมองง่ายมากเลยนะทุกคน
Ay, ko,
รู้สึกว่ายิงแบบใช้ไอตัวเลเซอร์เนี้ย
ko. Number 2 sa likod.
รู้สึกว่า มองง่ายมากเลยว่าแล้วทำไมเขาชอบเล่นกันจังเลย
Hey, hey, hey.
ก่อนหน้านี้ ผมก็งงเขาทำกันยังไงวะ
Yan, go guys. Yun yun.
นึกว่ามันมีปุ่มที่สามารถยิงแบบนี้ได้
Left.
เฮ้ยเหมือนมีคนข้างบนใช่ไหม โอเค
5 left tayo ba to?
สวยอะ คนจะหมดแล้วหรือยังเนี่ย
Wala lang akong armor.
ผมขึ้นมาดูด้านบนดีกว่านะครับ แบบนี้บางทีผมแบบขี้เกียจวิ่งหาคนผมก็ชอบมาเล่นนะครับ ผมว่ามันเจอคนง่ายดีนะ เฮ้ยนี่ไง โอเค ตัวท้ายเลยนะตัวนี้
Number
โอเคเรียบร้อย
2. Ano, nakaisa rin.
เฮ้ยผมว่ามันดีอยู่นะครับ เลเซอร์ตัว MW เอ้ย 7MW เดี๋ยว 7MW Canted Laser เนี่ย ก็ดีมากๆเลยนะฮะ ผมว่า work เลยอะตัวเลเซอร์เนี้ยไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Nani.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Ba na?